อะไรแป๊บๆสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พบกันกับ Keng Baotaiban นะครับ มื้อนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องนะครับ มาลองกรีดยางกันครับมื้อนี้เพราะว่า เวลากลับมาบ้านนะครับ มาต่างจังหวัดมาที่บ้านเกิดส่วนหลายก็คือ อ่าครับให้ซอยเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือบ่ได้เฮ็ดเป็นกิจจลักษณะนะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับ กลับมาแล้วว่าตั้งใจว่าจะมาลองกรีดเบิ่งครับ ว่ามันจะ ไหวบ่ว่ามันจะเหนื่อยส่ำใดนะครับ เพราะว่า คือเฮามองแล้วอ่ะมันบ่น่าจะเมื่อยเลยนะครับ แต่ว่ามื้อนี้อ่ายางที่จะกรีดเนี่ยนะครับ เป็นยางทั้งเบิดประมาณเกือบๆ หนึ่งพันห้าร้อย ต้นนะครับ อยากให้พี่น้องลองชมเบิ่งนะครับ ว่า ผมสิกรีดไหวบ่นะก่อนจะ ไปกรีดยางนะครับนะครับ อุปกรณ์นะครับ ที่เฮาเตรียมมาครับมื้อนี้หนึ่งเลยนะครับ มีดกรีดยางนะครับ อันที่สองนะครับ อันที่สองที่ขาดไม่ได้ นี่ครับ พี่น้องว่า อ่าคิดในใจว่า พี่น้องว่าแม่นเอียง อ่านะครับ อันนี้ ผมสิผมสิเฉลยครับตอนนี้ นี่ครับ ยากันยุงครับ พี่น้องยุงไล่ครับ ยุงไล่หลายบางที่เราเดินกรีดหรือว่า อ่ากำลังกรีดยางอยู่เนี่ย เวลาเราเดินอยู่เนี่ย ยุงมันบินมาจับแบบ คือเขา ขนาดเฮาขยับเขยื้อนมันก็ยังจับนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมีตัวซอยนะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ มัดใส่แอวครับ เอาเอาเอาไว้ด้านหลังครับ เพราะว่าบัดยามเฮากรีดเฮาอหย่างมันจังมันจังจะบ่ได้แบบ เครื่องครับ มันจังจะบ่ได้แบบ อ่ากีดขวางคือเวลาเฮากรีดนะครับ อ่ะต่อไปครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะพาไปกรีดครับว่าหนึ่งพันเกือบห้าร้อยต้นเนี่ยหนึ่งพันเกือบห้าร้อยต้นเนี่ย สิไหวบอนะครับ พี่น้องไปเบิ่งกันครับ นี่ครับพี่น้องครับมือนี่ อย่างที่เราจะกรีดครับ เดี๋ยวพี่น้องรอรอลุ้นครับ ว่าจะไหวบอ โดยปกตินะครับ ทั่วๆไปชาวสวนยางพาราเพิ่นจะกรีดประมาณช่วงดึกๆครับ อากาศเย็นๆนะครับ น้ำยางมันจะออกดีกว่านะครับ แต่ว่าช่วงนี้เป็น นะครับ เป็นฤดูฝนก็เลย เมื่อคืนนี่ฝนตกนะครับ มันเอายางบ่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าฝนตกลงมา น้ำมันก็จะไหลลงมาตรงที่รองยางนะครับ น้ำยางเนี่ยครับ ประมาณนี้เลยครับ น้ำเต็มเลย นะครับ ก็ต้องเอาเวลากรีดนะครับ ตอนนี้มีแดดและ กังวลอย่างเดียว กังวลว่า ฝนมันสิตกครับ น้ำเต็มเลยครับ น้ำเต็ม ความให้น้ำมันออกก่อนครับ เพราะว่าถ้าบ่ความเนี่ยกรีดลงไป น้ำผสมกับน้ำยางมันจะไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะครับ ก็เลยต้อง เดินสำรวจ แถวนี้เขาส่วนหลายเขาจะนิยมซื้อขายยางก้อนกัน เพราะว่า มัน มันสะดวกครับ บางพื้นที่ เขาก็ขายเป็นน้ำยาง ขายเทศยางเป็นแผ่น นะครับ ถ้าให้เป็นแผ่นมันก็ มันต้องใช้เวลาครับ หลังจากที่เราตื่น มากรีด กรีดเสร็จแล้วก็ต้องมาเก็บ เก็บแล้วก็ต้องไปทำแผ่น ก็เลย แถวบ้านก็เลย ใช้วิธีการ เฮ็ดเป็นก้อนแล้วก็ สะดวกรวดเร็ว เบิ่งครับพี่น้องครับ เลี้ยงปลาได้เลยได้นี่ เต็ม นะครับพี่น้องครับ เมื่อคืนฝนตกครับ น้ำเต็มนะครับ ที่นี่ก็ต้องเขาก็ต้องเอายางอันนี้ออก เพราะว่า เวลาเขากรีดนะครับ เวลาน้ำยางมันหยดลงมา มันอาจจะจะล่นนะครับ ไอที่ร่องยางก็ได้ เพราะฉะนั้นก็เลย ต้องแกะไอที่เป็นก้อนนี่ครับ ออกไปนะครับ แล้วก็วางไว้ซะก่อนนะครับ ในส่วนตัวผมอ่ะ ผมก็มองว่า มันแล้วแต่สไตล์คนครับ การกรีดยางเนี่ย ผมว่าหลักๆก็คือประเด็นเราก็คือ ต้องการน้ำยาง นะครับ ต้องการน้ำยางที่ปริมาณมากๆนะครับก็กรีดส่วนหลายผมก็ เอาที่ผมสะดวกนะครับ คือการกรีดเนี่ยผมก็จะเอามีดนะครับ มีดกรีดยางเนี่ยนะครับ ชิดขอบลำต้นนะครับ ชิดขอบลำต้นนะครับ ก็ จะกรีดแล้วก็ถอยหลังถอยหลังถอยหลังอย่างนี้นะครับ แต่ว่า ผมสังเกตบ้างนะ ถ้าสมมุติว่า มันเข้าไม่ถึงเนื้อเนี่ย มันมันเนี่ยนะครับ คือคือบ่ถึงเนื้อไหม้เนี่ย เหมือนช่วงเนี่ยมันเป็น หน้ายางที่ที่ผ่านการกรีดมาแล้วเนี่ยนะครับ ที่นี่ เหมือนน้ำเลี้ยงมันนะครับ น้ำยางนะครับ ถ้าเราบ่กรีดถึงข้างในเนี่ย มันบ่ค่อยไหล มันบ่ค่อยออกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ผมก็จะกรีดนะครับ ถึงเนื้อหน่อยนึงนะครับ อันนี้เป็นวิธีของผมเองนะครับ มันก็แล้วแต่บางคนเขาอาจจะมีหลักการวิธีการที่เขา ศึกษามานะครับ แต่ว่าของผมสะดวกแบบนี้ผมก็เอาสไตล์นี้นะครับ นะครับ เอามีด ชิดขอบนะครับ แล้วก็ค่อยๆกรีดขูดๆนะครับ ขูดๆอ่า ขูดๆ ขูดๆอ่ะอย่างนี้ ขูดๆนะครับ มันก็จะเป็นเศษอย่างนี้เราก็แกะออกไปปุ๊บนะครับ พยายามนะครับ สังเกตนะครับ ให้ น้ำยางมันไหลลงนะครับ ไหลลงตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า บางที่เนี่ยเขากรีดเสร็จแล้วเขาบ่รอให้น้ำยางไหลเนี่ยครับ เขา เขาเดินไปเลยเขาย่างไปเลยเนี่ย บางที่น้ำยางมันไหลอาบต้นนะครับ มันบ่ลง มันบ่ลงไอ้ที่ร่องยางเนี่ยนะครับก็จำเป็นต้อง ก็จำเป็นต้อง รอให้น้ำยางมันหยดซะก่อนนะครับเนี่ยครับ ก็ได้ประมาณนี้ พี่น้องครับ ตอนนี้ ได้ประมาณครึ่งทางแล้วครับ โอ้ เมื่อยสุดๆเลยครับพี่น้อง ผม ตอนแรกผมมอง ตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยแค่ แค่เราเดินกรีด แล้วก็ทำแค่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ มันจะไม่เหนื่อย แต่เนื่องด้วยที่เรา แต่เนื่องด้วยที่เราไม่ค่อยได้ทำนะครับ ก็คือเฮาบ่ค่อยได้เฮ็ดบัดนี้พอ ย่างย่างย่างแล้วก็ก้มเงยๆพร้อมเพราะว่าหน้ายางบางที่ มันมีต้นต่ำแล้วก็มีต้นสูงแล้วต้องเขย่งบ้างก้มบ้างนะครับ มันก็เลยเมื่อยครับ บวกกับเวลาดึงเนี่ยต้องใช้ข้อนะครับ ก็ ถือว่าเอาการคือกันนะครับ เดี๋ยวขอพักสักแป๊บนึงครับพี่น้องครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยว ไปลุยกันต่อ ตอนนี้ เซาเมื่อยก่อนนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็น เป็นห้วยครับ เป็นห้วยนะครับ ที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำโขงนะครับ เวลาแม่น้ำโขงขึ้นนะครับ มันก็ จะท่วมประมาณนี้เลยครับ บางที่ก็ล้น แต่ว่าปีนี้น้ำยังบ่หลายก็เลย มีอยู่ประมาณส่ำนี้นะครับ นี่ครับบรรยากาศ คือตรงนี้นะครับ ดูจากแถวยางพารา แถวยางพาราอ่ามาตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเนี่ยครับ ปกติเนี่ย จากตรงนี้ไปหาตรงที่เป็นกอไผ่เนี่ย นะครับ ตรงที่เป็นกอไผ่นู่นนะครับ ตรงนู่น มันก็จะเป็นต้นยางเลี้ยงกันไปที่นี่เนื่องด้วยนะครับ เวลาน้ำขึ้นเนี่ย มันซัดหนาดินครับพี่น้องครับเบิ้งครับ มันพังหน้าดินครับ ก็คือกินหนาดินเข้าไป นะครับ กินต้นยางทั้งแถวเนี่ยไปเลยครับ โอเคนะครับ พี่น้อง พักพอสมควรแล้วลุยต่อครับ เดี๋ยวมันสิบ่เสร็จครับ อะไรแวบๆ อะไรแวบๆ ตอนนี้น่าจะรอดแล้วครับ แม่มาซอยกรีดยางแล้วครับ เย้ เรียบร้อยครับ มื้อนี้ภารกิจถือว่าสำเร็จ คิดว่า ตื่นขึ้นมามื้ออื่นนี่คงปวดเนื้อปวดตัว เต็มที่เลยนะครับ เราดูเป็นเรื่องง่าย แต่ว่ามันกะบ่ง่ายครับ ต้องยอมรับเลยว่าชาวสวนชาวเกษตรกรพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เฮ็ดแข็งแรงอีหลีครับ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาทำทุกวันทุกวัน มันก็เลยเกิดความชินเกิดความชำนาญ ที่เฮาโดนๆมาเฮ็ดเทื่อนี่มันก็เลยรู้สึกว่า มันเหนื่อยมันยังไม่ชินนะครับ อ่ามันก็เลยเฮ็ดให้เราเฮาเนี่ยตอนนี้ผมปวดแขนไปเลยเบิดเลยครับ ปวดแขนปวดหลังเพราะว่ามันต้องมีก้มมีเงยด้วยนะครับ แล้วก็ จังไดก็เดี๋ยวฝากพี่น้องนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยว ตอนหน้าผมจะพาไป หยอดน้ำกรดนะครับ ไปดูว่าหลังจากกรีดยางเสร็จแล้ว เขาหยอดน้ำกรดทำไมนะครับทำไมถึงหยอดน้ำกรด นะครับ หยอดยังไงหยอดเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวพี่น้องติดตามครับตอนหน้าครับ มื้อนี้ Keng Baotaiban ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ